เปิดรอบปฐมทัศน์ไปอย่างยิ่งใหญ่แล้ว เมื่อค่ำวานนี้สำหรับละครเวทีมิสไซง่อน ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเหล่านักแสดงผู้จัด รวมไปถึงเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการ มาร่วมแสดงความยินดี และร่วมชมละครเวทีเรื่องนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่ามิสไซง่อนเป็นละครในดวงใจเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้มา 20 กว่าปีแล้วนะครับแล้ววันนี้ ได้มาทำเป็น ภาษาไทยมาทำในประเทศไทยแล้วเราเป็นคนกำกับเองด้วย การที่ได้เห็น สิ่งต่างๆในมิสไซง่อน ไม่ว่าจะเป็นภาพ ของตัวแสดงต่างๆ หรือว่าบทเพลงต่างๆ มาร้องกันสดๆบนเวทีเมืองไทยรัชดาลัยนี้ มันพิเศษกับผมมากในค่ำคืนนี้นะครับ
เรียกว่าการฝึกฝนของนักแสดงตลอดมานี่มาปรากฏผลได้ในวันนี้ แต่ละคนทุ่มเทกันมากมายแค่ไหน
แต่ละคน ทุ่มเทกันเยอะมากเหนื่อยยากลำบากกันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หนักมากเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับถ้าเผื่อได้ดูจะรู้เลยว่าโอ้โหคนพวกนี้เอาพลังกันมาจากไหนนะครับนักแสดงทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบนชลาทิศหรือว่า Gun NapatFanClub หรือว่าคิว นิว โอ้แล้วก็ สองนางเอกใหม่นะครับที่แต่ละคนก็เสียงไพเราะแบบว่า มากๆนะครับ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ สนุกแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเป็นเรื่องที่ซาบซึ้ง แล้วมันก็ตระการตา มันตื่นเต้นไปหมดอะครับผมว่ามันตื่นเต้นไปหมดแล้วก็มันเป็นเรื่องของความรักที่มัน ใกล้ตัวนะฮะมันเป็นเรื่องที่คิดว่า ผู้ชมคนไทยเนี่ยจะซาบซึ้งได้ง่ายนะครับแล้วก็สนุกตื่นเต้นไปกับมัน
แล้วหลังจากที่ดูแบบสมบูรณ์แบบแล้วเป็นไปตามเป้าที่คุณบอยตั้งใจไว้ไหมคะ
เป็นไปตามเป้ามากๆเป็นไปตามเป้ามากคือพูดง่ายๆของก็ดีอยู่แล้วนะครับของก็ดีอยู่แล้วแล้วก็เราก็มี การเราก็มาทำหน้าที่ให้มันเกิดเป็นชีวิตขึ้นแล้วก็โลดแล่นอยู่บนเวทีได้ แล้วก็ เล่าเรื่อง ในแบบที่เราอยากจะเล่าในอารมณ์ที่เราอยากจะเล่า มันมีความพิเศษมากๆครับเรื่องนี้
มิสไซง่อนในภาคภาษาไทยก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง สามารถถ่ายทอดโศกนาฏกรรมความรักท่ามกลางอภิมหาสงคราม ให้ได้ซาบซึ้งและประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ
ดีใจมากและก็ตื่นเต้นมากที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแชร์มิสไซง่อนกับคนไทยทุกคน ตื่นเต้นดีใจภูมิใจจนบอกไม่ถูก ขอบคุณทุกท่านที่มาชมในวันนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อกันนะครับมิสไซง่อน เป็นละครที่ ท่าน ผมว่าท่านพูดต่อเองดีกว่า <laughs> แล้วแต่ความรู้สึกของท่านว่าท่านเห็นว่ามันเป็นยังไง ผมต้องขอขอบคุณ ทุกท่านมากที่มาในที่นี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับแคมรอนแมคกินทอชที่อังกฤษนะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจกับเราให้ทำละครเรื่องนี้ขอบคุณผู้สร้างตั้งแต่เริ่มแรก 20 กว่าปีที่แล้วคลอดมิเชลชอนเบิร์กอลันบูบีแล้วก็ริชาร์ดมอลบีผู้สร้างให้ละครเรื่องนี้เป็นตำนานรักอมตะ และที่ผมรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันแล้วก็ภูมิใจมากในวันนี้ก็คือหนึ่งในผู้สร้างหนึ่งในสามท่านนี้ที่ผมได้เอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่นี้ วันนี้บินตรงมาจากนิวยอร์กเพื่อมาดูละครเรื่องนี้ครับ Ladies and gentlemen, Mr. Richard Maltby.
I am honored to be here. On behalf of Cameron Mackintosh and Alain Boublil and Claude-Michel Schonberg, who I know send their absolute best to this production, I have to tell you, I have seen this show a few times. I've seen it more than 100 times. Probably more than that. No performance and no production moved me as much as tonight. It was brilliant.